สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Descenders Mobile นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน PC มาก่อน แล้วก็ตัวนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชันมือถือทั้ง Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะโดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมปั่นจักรยานนั่นเองนะผู้ชมเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในเกมกันเนาะในส่วนของตัวจักรยาน Extreme โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมที่ทุกท่านเห็นเนาะใครที่ชื่นชอบเกมปั่นจักรยานนี่ครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็บังคับค่อนข้างยากหน่อยนะจากที่ได้ลองเล่นประมาณหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชมครับมุมกล้องในเกมนี้ก็มีหลายมุมกล้องด้วยกันนะครับเราปรับได้ด้านขวาบนเลยนะเนี่ยเราปรับแบบนี้ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ก็สามารถปรับได้นะในส่วนของFPS เนาะมุมมองบุคคลที่1นะครับปุ่มเบรกนะครับปุ่มสีแดงเนาะทางด้านนี้จะเป็นการเร่งนะครับแล้วก็การโชว์ท่าทางก็จะเป็นปุ่มทางด้านขวามือด้วยนะครับในส่วนของการโชว์ท่าทางเนาะ นะเนี่ยครับขึ้นที่สูงแบบนี้ เรามาสัก หนึ่งกระบวนท่าครับ ม้วนทันครับผมโอ้โห อะไรมันจะแบบดีขนาดนี้โอ้โหแล้วมัน บังคับยากอยู่นะบอกตรงๆ <laughs> เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห คือถ้าสมมติว่าเราชนเราเขาเรียกอะไรเรากระโดดข้ามสะพานไม่ผ่าน เริ่มใหม่ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้หลายๆคนหัวร้อนได้นะ คือใครบังคับเซียนๆแล้วอ่ะมันค่อนข้างโอเคนะครับ ผมว่ามันบังคับยากไปนิดนึงนะ อาจจะยังไม่ชินด้วยแหละ เนี่ยข้ามมาแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชมครับคือเราไม่ต้องเอาแบบเป๊ะแบบ 100% นะเราจะลัดไปก็ได้นะ <laughs> อันนี้เรียกลักไก่นะ คือมันก็สามารถเข้าเส้นชัยได้นะครับนะอาจจะไม่ได้คะแนนที่ perfect มากเนาะสำหรับตรงนี้ เนี่ยเราก็ลัดเลยเพราะว่าไอ้ตัวเชือกตรงนี้มันไม่ได้แบบมีปัญหากับเรานะครับท่านผู้ชม ปั่นครับมาเต็มแรงครับเนี่ยผมขึ้นแท่นไม่ทันเนี่ยโชว์มันก็เป็นแบบนี้เนาะคือมันต้องขึ้นสะพานไม้ที่เป็นแบบสูงๆให้ทันอ่ะ ชอบขับแล้วมันเลี้ยวไปไม่ถึงสักทีท่านผู้ชมครับ เราไปแบบนี้เลยน่าจะถึงนะ ตรงๆแบบนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม ผมบังคับอะไรของผมก็ไม่รู้ <laughs> มันเล่นยากอยู่นะ โอเค คือเนี่ย คือแบบนี้ก็ต้องเริ่มใหม่นะคือมันมีปัญหาอะไรแบบนี้เริ่มใหม่หมดเลย อาจจะเฟลหลายๆคนอาจจะแบบไม่ชอบก็ได้นะ เนี่ยเราก็ต้องทำใจหน่อยนะครับถ้าจะเล่นเกมแบบนี้เนาะเหมือนไอ้เกมอะไรล่ะ แนวอะไรอะ roguelite อะไรแบบนี้พี่ชมครับอันนี้จะเป็นจักรยานแบบ roguelite เนาะกลับมาเริ่มใหม่แต่ว่าไม่ได้เริ่มจุดเริ่มต้นแบบ 100% นะครับเริ่มจุดที่เรายังไม่ผ่านเนาะ เนี่ยไปกันต่อจ้า ฟึบ เอ้ยไปแบบลัดทุ่งอย่างเดียวเลยนะ ฟึบ โอเค นี่แต่ไม่กล้าโชว์นะไม่กล้าโชว์เข้าเส้นชัยแบบนิ่มๆนะผู้ชมเส้นชัยแบบนิ่มๆนี่ครับแบบนิ่มๆครับ <laughs> อันนี้มีเวลาอยู่นะว่ารอบแรกเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับนี่เราก็ผ่าน section แรกแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปใน section ถัดไปเลยนะผู้ชมครับมันก็จะมีแบบสนามที่เปลี่ยนไปความยากง่ายที่เปลี่ยนไปอะไรแบบนี้แต่ทำไปทำมาดูไปมันก็คล้ายๆเดิมนะแต่ว่าดูจำนวนรอบด้านขวาบนก็ได้นะครับมีทั้งหมด4ใช่ไหมที่จำนวนในการเล่นหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ว้าว เดี๋ยว มันคือทางให้เราข้ามใช่ไหมนะ ผมคิดว่าต้องหลบไง โอ้ my god โอ้แล้วจะวิ่งได้ไหมเนี่ย โอ้ว้าว โอเคผ่านแล้ว <laughs> ผ่านแบบไม่เต็มใจให้ผ่านอ่ะ เฮ้ย ยังล้มอีกเหรอ เนี่ยครับมันจะมีความยากตรงนี้อาจจะเป็นที่ผมคนเดียวก็ได้นะ เดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งนะผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูระบบต่างๆภายในเกมพวกจักรยานอื่นๆนะครับ อันนี้เหมือนปั่นเล่นเฉยๆนะ ไม่มีสนามอะไรที่แบบบังคับนะเผื่อใครแบบจะฝึกท่าทางต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นแบบ สนามที่เอาไว้ฝึกในการปั่นเล่นนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าล็อบบี้ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล็อบบี้ตัวเกมมันสามารถฝึกในการโชว์ท่าทางต่างๆได้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะสำหรับใครที่แบบอยากจะหัดขับ หัดปั่น เนี่ยก็จะมีพวกสะพานไม้อะไรแบบนี้ให้เราหัดนะครับ กราฟิกถือว่าใช้ได้นะแล้วก็เล่นไปเล่นมาเริ่มหน่วงแล้วเนี่ยครับมันจะมีปัญหาเรื่องแบบเวลาเราขับล้มนะครับเราก็ต้องคอยบังคับนะครับเราเร่งเท่านี้ เราบังคับแบบนี้มันจะล้มไหมอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เนี่ยมีให้เล่นเยอะเลยนะสำหรับตัวโหมดล็อบบี้นะครับ นี่ รอดได้ไงก็ไม่รู้นะครับส่วนเมนูต่างๆอยู่ด้านขวาบนเลยนะครับเมนูการเล่นก็จะมีอันแรกนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก็จะมีในส่วนของตัวพวกซีซั่นต่างๆนะครับเนี่ยเราเข้าไปเลือกเล่นได้นะเดี๋ยวเราปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละด่านเนาะพอเราเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นด่านที่เราเข้ามาเล่นเมื่อกี้ไงท่านผู้ชมครับที่เราเห็นกันช่วงต้นคลิปวิดีโอเนาะสำหรับตัวนี้ก็จะมีนับถอยหลังแบบนี้นะครับเราออกก็กด end season ได้เลยนะครับแล้วก็ skip นะครับ แล้วก็ continue นะครับเพื่อที่จะทำการกลับมาที่ ตัวล็อบบี้นะครับนี่จะเป็นล็อบบี้แบบนี้เลยเนาะอื่นๆนะครับก็จะมี Grand Tour ต่างๆนะครับมันก็ค่อยๆปลดล็อกมาเนาะจริงๆมีโหมด multiplayer ด้วยนะสำหรับตรงนี้นะครับแต่เขาบอกว่าเราออฟไลน์อยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องไปออนไลน์อะไรจริงๆผมก็ต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะสำหรับตรงนี้นะผู้ชมครับ นะส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูพวกจักรยานกันบ้างนะครับในส่วนของตัวจักรยานว่ามีจักรยานอะไรบ้างเนาะไปด้านขวาบนก่อนนะครับแล้วก็ มาตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ตัว จักรยานนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสนามฝึกซ้อมใช่ไหม ต่อมาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูจักรยานกันให้เปิดด้านขวาบนนะครับ เหมือนเดิมนะ แล้วก็มาที่ 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกการปรับแต่งจักรยาน เบื้องต้นนะครับ มีให้เราปรับเนาะ หมวก เนี่ย ถ้าเรามีของอะไรแบบนี้เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ skin ผิวตัวละคร นะแต่ตอนนี้ของยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ถ้าเราปลดล็อกพวกนี้ได้นะครับ เราก็สามารถมา ปรับได้เนาะ ในส่วนของตัวจักรยานนะครับ อันนี้ก็ต้องรอปลดล็อกกันก่อน มีให้ดูนะ แต่ว่า ไม่สามารถทำอะไรได้นะ แล้วก็จะมีด้านซ้ายล่างนี่ครับ ที่เขียนว่า Top Speed ความเร็วจักรยานคันนี้ เร่งความเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ต้องลองดูนะ เกมมันมีอะไรให้เราทำเยอะมากสำหรับเกมตัวนี้นะ ส่วนการตั้งค่านะครับ เรามาที่ Setting กันเลยท่านผู้ชมครับ ตัว Setting Gameplay เกมนี้ รู้สึกมันจะสามารถเขาเรียกอะไร มันสามารถ ตั้งค่ากับจอยได้นะครับ ในส่วนของตัว controller นะเนี่ยครับ มันจะมีพวกจอยต่างๆ อันนี้คิดว่าน่าจะใช้พวกจอยที่ต่อกับ ตัวบลูทูธได้นะ ในการเล่นนะครับ เผื่อแบบเล่นแล้วไม่ถนัดนะผู้ชมครับเนี่ย ปุ่มต่างๆในจอยแบบนี้น่าจะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ จากที่ทุกท่านเห็นผมเล่นใช่ไหม มันก็จะเล่นค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงเนาะ ส่วนภาษาในเกมนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีภาษาไทยเช่นเดิมนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมปั่นจักรยานแบบนี้ก็ลองดูเกมนี้ได้นะผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ